She may be the face I can't forget, a trace of pleasure or regret, maybe my treasure or the price I
กับ Triggertalk ตอนหน้าม้าสารพัดนึกนะคะอ่าวันนี้นะคะเราก็มาพบกับไอเทมตัวใหม่ของเรานะคะ ซึ่งหาซื้อได้จากนะคะตัวอักษรที่วิ่งอยู่ด้านล่างนี้เลยนะคะอ่า ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช ทิกเกอร์ช็อป นะคะ เอฟเฟกต์ดีมากๆอ่าขออ่าแนะนำไอเทมของเราในวันนี้ก่อนนะคะ ตัวละครเอกนั่นก็คือหน้าม้านะคะ ต้องขอบอกอีกทีนะคะ บอกซ้ำย้ำกระทำชำเราอีกทีหนึ่งเลยว่าไม่สามารถหาซื้อไอเทมนี้ได้จากที่อื่น เพราะเราขายออนไลน์ที่เอ่อ Facebook ร้าน Trigger Shop เท่านั้นนะคะ ค่ะ กับไอเทมนี้ สองร้อย บาทค่ะอ่ะขอซูมชัดๆนะคะ กับไอเทมนี้ว่าติดง่ายมากๆ เป็นหน้าม้า ด้านหลังนะคะ เป็นกิฟต์มีฟันนะคะ อย่างนี้นะคะ ติดง่ายสุดๆ สุดไปเลยนะคะ โอเคค่ะ แล้วเราก็ไอเทมต่อเอไอเทมต่อไปนะคะ ที่จะช่วยทำให้หน้าม้าของเรา smooth ขึ้นก็คือที่คาดผมนะคะ ซื้อได้จาก Trigger Shop อีกตามเคย หรือถ้าคนที่ไม่ชอบคาดผมนะคะ เจ็บหัวปวดศีรษะปวดขมับเป็นไมเกรน ก็สามารถติดกิฟต์ค่ะ อีวิงวิงค่ะ หรือว่ามีกิฟต์อีกหลากหลายแบบนะคะ เข้ามาดูได้ที่ Trigger Shop นะคะอ่าเริ่มกันเลยนะคะ กับวิธีการติดหน้าม้าสำหรับหน้าม้านี้สำหรับช่วยลดปัญหาคนที่มีคิ้วต่ำหัวเถิกหูกลาง หรือว่าคนที่ไม่อยากตัดหน้าม้านะคะ หรือว่าคนที่ไม่อยากจะเสียตังค์ไปเกตเก้าเกตสยาม หรือว่าไปพบกับโทนี่รากแก่นโอเคค่ะ เริ่มกันเลยนะคะ กับการติด ก็นะคะ เอาไปที่ไว้ที่บนหน้าผากนะคะ แล้วก็กิบติดเหมือนกิฟธรรมดาค่ะ ติดดังแปะแปลว่าสนิท แปะแปลว่าสนิทนะคะอ่ะแล้วเราก็ รวบผมไปด้านข้างนิดนึงนะคะ โอเค จัดให้เหมาะกับรูปหน้าของเรานะคะ เราสามารถตกแต่งหน้าม้าของเราให้เป็นหน้าม้าตรงๆ หรือว่าจะทำให้เป็นหน้าม้าปาดๆอย่างนี้ก็ได้นะคะอ่ะเสร็จแล้ว ถ้ารู้สึกว่ายังไม่เนียน เราก็สามารถเพิ่มนะคะอาจจะแต่งทรง เพิ่มนะคะ เพิ่มความเนียนให้กับหน้าม้าของเราได้โดยการคาดที่คาดผมนะคะชวบ เข้าไปนะคะอ่าน่ารักและหรูอลังการฟิเนเร่ยูเลกามากค่ะ หรือเราจะใช้ กิฟนะคะสำหรับคนที่ไม่ชอบที่คาดผมนะคะ กิฟอันนี้น่ารักมากๆค่ะ ขอบอกว่าติดง่ายมากๆ ด้านหลังค่ะ ด้านหลังเป็นกิฟแบบเอ่อค่ะปะแปะนะคะ สามารถติดได้ทุกสถานการณ์ง่ายมากๆ ก็ติดเข้าไปติดตรงผมจริงนะคะ แปะเข้าไปอย่างนี้โอ้อันนี้ก็ดูเกาหลี Korean superstar ค่ะ ค่ะ วันนี้เราก็จบนะคะกับไอเทมของเรา หน้าม้าสารพัดนึกค่ะ พบกันใหม่ตอนหน้านะคะ สวัสดีค่ะ